เท่าแต่แขวแอวยังดี เห็นจังสี่ก็อย่าเพิ่งเสือสายตา หนุ่มไวยทองยังขนองอยู่นา รอยเหี่ยวถามหาแต่ยังลั่นลาบ่ถอยร้องเพลงคู่ยังสู้ไว้ สาวได้ใจมาด่วนใหม่สักหน่อย งอกแต่ผมคารมนั้นยังหวานจอย ถึงหล่อเรือน้อยแต่ยังเลี้ยงต่อยสบาย ให้เอิ้นอายเอิ้นอายให้บีบี ให้เอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลุงลุงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจเอิ้นตัวเองเมื่อไรซื้อไอแพดให้เมื่ออื่นเท่าแต่แขวแอวยังไหว สาวยิ้มให้หูบอกหัวใจมันเสือ
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับผมวันนี้ผมมานะครับ ที่หมู่บ้านเนินสมบูรณ์นะครับ ตำบลแม่เปินนะผม มาหาคุณธนนนะครับนามสกุลสาลีบุตรนะครับ ท่าน อุดหนุนสินค้าเราก็จะเป็น ขุดมันนะครับผมขุดมันแบบจานกลมนะครับผม แล้วท่านก็ยังทักถามมาหลายตัวอย่างเช่นยกล่องนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสและท่านบอกว่าผมสั่งขุดมันตัวหนึ่งได้ไหมบอกไม่มีปัญหาครับระยะทางแค่ห้าหกสิบโลเนี่ยผมสบายๆผมส่งฟรีอยู่แล้วนะครับราคาก็ลดไปอีก ยังอยู่ในช่วงโปรนะครับโปรที่เรียกว่าเห็นใจกันนะครับผมโปรเอื้อเฟื้อนะครับอยู่ยันตลอดปีเลยนะครับตราบใดที่ท่านนะครับอ่ายังยืนหยัดนะครับที่จะสู้ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจหรือดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไง ผมก็สู้ไปกับท่านด้วยไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับผม ยังไงวันนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็เจอเจอบ้านพี่ถนนแล้วนะครับ
อีกสองร้อยเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ไฮเวย์สี่พันสี่สิบเก้า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า พี่ถนน นะครับ มีความประสงค์เกี่ยวกับเรื่องสินค้าอย่างไรแล้วก็พื้นที่ของท่านทำอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม
สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักสองเราพี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน เดินทางจากนามาขายแรงงาน หวังว่าสักวัน ฝันเราคงเป็นจริง ขอเอาแรงกายและใจมุ่งมั่น เสียเหงื่อเพื่อน้องทุกวันเข้าทำงานขายแรงแย่งชิง เหนื่อยกายก็ทนเพื่อคนรักจริง ขอเพียงยอดหญิง อย่าทิ้งพี่ไปกลางคัน ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์เดินบุกเดินลุยทุกวัน เปลี่ยนแรงเป็นเงินเผชิญกับความร้าวรานจะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงานวัน แต่ง